ายใจของผู้หญิง
งวดนี้ได้เทิงบนเทิงล่างแม่นบ่ค่ะ
งวดที่แล้วก็ข้างบนข้างล่าง
อันเลข บ่เอาเลขนี่ได้แบบใดอันเลขแบบแกะเว้าสู่ฟัง
งวดนี้ข้างล่าง
ค่ะ
64นี่เขามาเขียนให้สีแดงเลย
อืมค่ะ
แล้วก็12นี่ก็ตีเด็กน้อยสองคนผู้หญิงกับผู้ชายก็เลยตีเป็น12
ตีในบ่อนี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
แล้วเลข8อ่ะ จะหลับจะตื่นเลข8มันลอยลงมา
โอ้ ก็เลยได้
เลข 8ลอยลงมาก็เลย ใส่ผิดไง คิดว่า64มันต้องอยู่ข้างบนไง
อืม
ก็เลยใส่864บน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่ตอนนี้
ไปมื้อนี้
โอ้สิกลับมื้อนี้
ย้ายงานไป ยโส
เอาแล้วที่ว่าฝันจั่งใดก็จ้า
แม่หญิงกับลูกและอุ้มลูกอุ้มตามนี้ไว้
ย่างอ้อมเฮียนเลยบ่คือว่าฝันได้โตแดงจึ่งครึ่งอัน4อัน46อันบ่
ครับครับประมาณ4-6
ฝัน46โตแดงจึ่งครึ่ง โอ้
ว่าเจ้ามีรูปอันเอาให้เพิ่นเจ้าเลย
ฮะ
รูปตัวเลขครับ
มีอยู่ เดี๋ยวสิเอาให้ เจ้าสิจุดแม่นบ่จุดตอนไหน
ว่าได้จุดบ่ทันแล้วเนี่ยเขามาจุดพอ
สิจุด โอ้สิจุด อันสิออกไปตอนนี้บ่
พอแล้วอาจารย์
โอ้ เพิ่นฝันแหมพี่น้อง เพิ่นฝัน พระเจ้าสิพากันย้ายงานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นฝันได้เลขโตแดงจึ่งครึ่งว่าซั่นว่า บัดทีนี้ แล้วก็เขาเจ้าถูกเลขทั้งบนทั้งล่างค่ะ พี่น้อง ถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สิพากันย้ายงานไปยโสว่าซั่น ถามว่ายโสไกลบ่มันก็บ่ไกลสำหรับเฮาที่สิไปตามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มี เพิ่นพากันโชคดีหลาย มานอนอยู่นี่ได้โชคได้ลาภคุณพ่อฝันบ่พ่อ
โอ้ย
ฝันคือเพิ่นบ่คือว่าฝันกันหมดซุคนซั่นดอก
มันจะมาอยู่ใหม่ๆพุ่นแหล้ว
บ่ฝันวางใดมาอยู่ใหม่ๆ
ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคนเพิ่นบ่ให้เลขคือหมู่บ่
เนี่ยบ่ให้เรียกอันนั้น
มีแต่เฒ่าแก่เพิ่นถูกแม่นบ่ โอ้เฒ่าแก่ได้หลายมาอยู่นี่ซ้ำสองงวดบ่ฮึได้สองงวดบ่ฮึ สองงวดซ้อน งวดนี้คักหลายได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่นฝันอีกเฮาไปตามก็ได้ เพิ่นสิพากันย้ายงานไปยโสค่ะ พี่น้อง ฝนบ่ตกก็เลยสิย้ายบ่ ผู้นั้นก็ฝันเด้นั่นมื้อนั้นก็ฝันเห็นแม่ยิงเนาะ ผมยาวแม่นบ่เจ้า นั่นมีแต่ผู้ฝัน นี่เฒ่าแก่เพิ่นฝันได้เทิงบนเทิงล่าง เพิ่นถืกเทิงบนเทิงล่างแล้วบัดนี้เพิ่นสิจุดธูปขอบอกบ่บอกกล่าวเพิ่นบ่ เจ้าคือบ่จุดขอเพิ่นนั่นไว้ก่อนแหน่ก่อนสิเดินทาง บอกแล้วบ่ เอาเดี๋ยวเจตู่สิพาถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้เทิงบนเทิงล่าง นี่บ่
ไปดูดิลึก
เจ้าฝันว่าอยู่ในนี่บ่เอาเจ้าเว้าก่อนเดี๋ยวเจ้าพาข่อยไปเบิ่งแหน่ เฮามาอยู่นี่จักงวดก่อนฮะ
สองงวดนะอยู่ที่สองงวด
สองงวดก็ได้ทั้งสองงวดเลยบ่ค่ะ
งวดที่แล้วก็ได้19,000
งวดที่แล้วได้19,000งวดนี้ล่ะ โอ้นี่เราเอานมเอาหยังมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็ 19,000
โอ้นี่บ่ค่ะฝันว่าจังใดก็จ้านี่
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายตกลงไปตาย
โอ้ฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายตกลงไปตายในนี่ โอ้ฝันเกี่ยวบ่อน้ำ แล้วอันเพิ่น
แต่ช่วยคนงานได้คนงานตกลงไปด้วยแต่ช่วยกระสบได้ กระสบไม่ตาย
โอ้ฝัน
แต่เด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายตาย
ว่าคนงานในนี่ตกลงไปในนี่นำบ่ค่ะ
ไปช่วยเขา ไม่ตาย เมื่อคืนเขาก็มา
<laughs> ทางปุ่นขนลุกเหรอ
เมื่อคืนเขาก็มาหายใจใส่
บ่เป็นผู้จังใดเจ้เอาเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟัง
ไม่ ไม่ เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผมยาว ตอนเห็นนะแต่ว่าหายใจนี่มันเป็น หายใจผู้หญิงนี่แหละ เสียงหายใจของผู้หญิง
งวดนี้ได้เทั้งบนเทั้งล่างแม่นบ่ค่ะ
งวดที่แล้วก็บนข้างล่าง
อันเลข บ่เอาเลขนี่ได้แบบใดอันเลขแบบแกเว้าสู่ฟัง
งวดนี้ข้างล่าง
ค่ะ
64นี่เขามาเขียนให้สีแดงเลย
ค่ะ
แล้วก็12นี่ก็ตีเด็กน้อยสองคนผู้หญิงกับผู้ชายก็เลยตีเป็น12
ตีในบ่อนี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
แล้วเลข8อ่ะ จะหลับจะตื่นเลข8มันลอยลงมา
โอ้ ก็เลยได้
เลข 8ลอยลงมาก็เลย ใส่ผิดไง คิดว่า64มันต้องอยู่ข้างบนไง ก็เลยใส่864บน
864บน โอ้ก็เลยผาด
ถ้าออก
สองตัว
แต่ว่า จะซื้อ112ไง
โอ้แล้วงวดนี้เจ๊คิดว่า เจ๊สิตีใส่ตัวใดบ่ คิดมักบ่
ยัง เขามารอต้องรอเขามาบอกเอง
บ่ ต้องรอเขามาบอกเอง
เขามาบอกเองเพราะว่าเขามาบอกสองงวดเขาก็มาบอกเอง
งวดก่อนนี่เพิ่นก็มาบอก คือ ผีผู้หญิงอยู่นี่ล่ะแม่นบ่ค่ะอ๋อผีเจ้าที่
เขาเขียนให้ตัวแดงเลยแต่ไม่ซื้อไปบอกน้องชายซื้อน้องชายถูกเยอะ
บ่
เลข8น้องชายก็ไปลอยบน
อืม บัดนี้สิย้ายงานนี่สิย้ายไปไสจ้ะ
เพราะว่าบอกกับเขาแล้วว่าจะย้าย ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าไม่มีที่อยู่อะไรก็ไปด้วยกันไปบอกด้วยกัน
อืม
จะให้กินอย่างนี้ทุกงวดแหละ
อืม โอ้ถ้าเกิดให้ถือแบบนี้อ๋อ
จะเลี้ยงให้ เมื่อคืนเขาก็มาหายใจใส่ก็เลย ให้เขาตามไปด้วยถ้าจะไป
อืม
หายใจ เที่ยงคืน หายใจใส่เนี่ยขนนะมันตั้งเลยนะ เอ้าใครมาเปิดพัดลมหรือมาเปิดช่องลมตรงนี้วะอ้าวไม่มี
อืม เนาะ
ไม่มี
ดวงเขาถ้าเกิดนั่นก็สิ รวยย้อนใจหีดนี่ล่ะเนาะ สองมานอนอยู่แค่สองงวดได้สองงวดทั้งบนทั้งล่าง
งวดที่แล้วก็บนล่าง
ป๊าด
ถ้า 19ไม่อั้นนะงวดที่แล้วโดนหลาย
อืม บ่มันอั้นบ่ค่ะ
บอกหมดทุกคนว่าให้ซื้อ12 12นะไม่มีใครเอา
ก็บ่มีผู้ซื้อแม่นบ่ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าคนงานในนี่ฝันเกี่ยวแม่ยิงกับลูกกับเด็กน้อยนี่ทุกคนแม่นบ่ค่ะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ค่อยได้คุยกับคนงาน
บ่แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าฝันทุกคนเด้ฝันกันทุกคน
เขาฟันกันทุกคน
บัดนี้เจ้สิเดินทางไปแต่ว่าก็บอกเพิ่นตามไปนำอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เมื่อคืนนี่ได้ฝันอีหยังบ่ค่ะ
ไม่ฝันแต่เขามานั่นแหละ
โอ้บ่ฝัน
เขามาหายใจให้ รู้ไง
โอ้แต่มาหายใจให้ฮู้
เพราะว่ายังไม่ได้ให้เขากินไง
โอ้มื้อนี้คือเจ้เอามาให้แล้วแม่นบ่ค่ะนี่
ให้กินแล้ว
ให้กินคือนมกับขนมเนาะค่ะเนาะ
ให้เขาแล้ว จ้ะ
โอ้แล้วอยู่ในนี่ล่ะว่าติ เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยสองคน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย อืม ป้าดคันกล้ามาบอกเจตู่มื้อแลงนะเจตู่ก็สิจัดโต๊ะจีนให้เลยนะ
<laughs>
เว้าตรงๆโลด
บอกอยู่
อืม
เด็กน้อยพวกนี้ไม่ชอบกินหัวหมูหรอก
อืม
เขาบอกว่า จะให้หัวหมูไม่กินกินขนม
เขา เขาอยากกินอีหยังล่ะจ้ะ
กินขนม
โอ้กินขนมอุ้ย
อุ้ยแม่ลูก
อยากได้ข้าวต้มขนม
อยากกินขนมที่นี่
แต่ว่าก็บังเอิญกับฝันกันทุกคนเลยเนาะฝันแบบนี้กันทุกคนคือว่าเฒ่าแก่ผู้ชายที่ว่าเป็นแฟนเจน่ะ ก็คือว่ากับฝันคือกัน
ต้องถามเขามาอำ
ฝันตั้งแต่คืนแรกบ่ค่ะ โอ้เดี๋ยวไปถามแล้วเบิงเนาะ
จ้ะ
จ้ะไปพี่น้องไปถามเบิง ก่อนสิไปกับพาพี่น้องไปซ่องเบิงอีกจะเข้าก่อน อันนี้เด้อที่ว่าเจแล้วว่า เรามาอยู่นี่แล้วบัดที่นี่กะ เด็กน้อยสองคนตกลงในสางนี่ตายพะนะพี่น้องจ้ะแต่ว่ากับคนงานผู้หนึ่งบ่ตายเพิ่นซอยขึ้นมาได้ว่าซั่นว่า เอาอันนี้เฒ่าแก่ผู้ชายเนาะจ้ะเนาะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือได้ข่าวว่าฝันตีมาอยู่นี่ฝันว่าจังใดก่อ
เข้าเนี่ยเข้าเนี่ยออกเข้าเงา
ฝันเห็นเพิ่นมาอำหรือเพิ่นมาบอกโชคค่ะ
ทั้งอำทั้งบอกโชคละ
บอกคือว่าเตียวแดงจึงคืงว่าติ
ผู้แฟนเหรอวะ ผู้แฟนเรา ฝันเห็น ผม ฝันเพียเดียว
ฝันเทียเดียวตั้งแต่มาอยู่ผุนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม ได้เทิงบนเทิงล่างเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งว่าพากันโชคดีกะดอกกะเดี้ยแท้ เจ๊ตู่นอนอยู่นี่ นอนซื่อๆ ตัวนี้นอนบ่ฝัน นอนก็นอนอีหลี ฝันตั้งแต่งวดแรกมาอยู่ที่แรก ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายสองคน แต่ว่าดื้อดื้อพี่น้อง ดึกก้อนดินใส่หน้ารถเจ๊ตู่ แต่ว่ามันก็ออกลาวออกฮานอยอยู่ตลอดอยู่ดอก แต่ว่าบัดทีนี้ก็เพิ่นมา เขาเจ้ามาพักอยู่นี่ เขาเจ้าฝันได้เทิงบนเทิงล่างซุงวด บ่ให้ข่อย ข่อยก็บ่ให้กินคือกันนั่นแหล้วเนาะ ถ้าเกิดให้ข่อย ข่อยสิเลี้ยงฮอดโต๊ะจีนพุ้นเนาะพ่อเนาะ <laughs> เลี้ยงฮอดโต๊ะจีนพุ้นแหล้ว ถ้าเกิดให้แม่นบ่ค่ะ พี่น้องคะ จ้ะ เอา บัดนี้เฮาก็มารอลุ้นว่าเจ้ลาวสิได้โตใดต่องวดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ในเมื่อผู้ใดผู้ใดก็ฝันกันหมดซุคน ฝันเห็นผู้หญิงแม่ลูกอ่อนสองคนย่างอ้อมเฮือน จ้ะ ได้กันทุกผู้ทุกคน ได้ฝันทุกผู้ทุกคน แต่ว่าคนที่ได้นั่นก็คือเจ้ลาวได้ ลาวได้หลาย ได้ทั้งบนทั้งล่างมาสองงวดแล้ว บัดนี้เพิ่นสิย้ายไปไสก็จ้า ย้ายไปยโสติ ก็บ่ไกลกันดอกเนาะ ยโสก็ได้ พี่น้องเอฟซีก็คอยลุ้นเด้อค่ะเด้อ คอยลุ้นไปด้วยกันจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ย้ายไปตั้งแต่คนบ่แม่นบ่ ของอยู่นี่อยู่แม่นบ่ค่ะคุณพ่อ ของก็จ่งไว้อยู่แม่นบ่ ได้ยินเจ้ลาวว่า ฮะ ได้ยินเจ้ลาวว่าของเอาไปบ่หมดดอกว่าซั่น เดี๋ยวเฮาก็มาจอบเอาความฝันของเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิจุดธูปโตเลขอยู่เด้จ้ะ ขอก่อนไปอยู่ เดี๋ยวเจ๊ตู่ไปเอาตัวเลขให้เพิ่นจักบาทก่อน เอานี่ล่ะ ยูทูบนี่ล่ะเนาะ จ้า เอาไปจุดให้จักบาทแหน่ จุดอันขอเพิ่นจักบาทแหน่ หาเทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภรางวัลที่ 1 สิได้รวยรวย แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยพี่น้อง ฝันกันได้ทั่วหน้าทั่วตาพี่น้อง ฝันเห็นแม่ญิงเป็นแม่ลูกอ่อน ผีแม่ลูกอ่อนมาหาสู่คน มาขออยากขอกิน แต่ว่าเจ๊ตู่กับจานโก้อยู่นี่บ่เห็นฝันค่ะ แต่ว่าเขาเจ้านั่นฝันค่ะ เขาเจ้านั่นฝัน ฝันสู่คนแล้วก็ได้สองงวดติด แล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่างสองงวดติดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้สิให้คุณพี่ลาวนี่ ลาวฝันเห็นผู้หญิง อธิษฐานก่อนแน่ล่ะ ลาวฝันเห็นผู้หญิงกับเด็กน้อย อุ้มลูก ที่แรกเฒ่าแก่ผู้ชายนั่นฝันว่าแม่ญิงคนนั้นมีเด็กน้อยผู้หนึ่ง แล้วก็มีลูกอยู่ในท้อง บัดนี้อ้ายเสื้อเหลืองนี่ลาวฝันว่าออกลูกแล้ว คลอดลูกแล้ว แต่ว่ามาย่างอ้อมเฮือนเข้าเฮือนบ่ได้ แต่ว่าก็ให้เลข 64 โตแดงจึ่งขึ่ง เอาแล้วเจ้ ลาวฝันว่าผู้ใดก็ตกน้ำส้างเหรอ ไสล่ะลาวผู้ใด บ่ โอ้ ต้องถามอายุลาวแล้วบัดทีนี้ งวดต่อมา อายุเล่าตัวใดล่ะเฮ้อ นั่นแล้ว งวดนี้ 60 หาเทียมันมา 6 อีกเฮ็ดหยัง บ่แม่น 64 ซ้ำบ่ล่ะ ที่เดินทางที่มาขอกินนำเพิ่นเนาะ รอลุ้น รอลุ้นเบิ่งว่าสิได้ตัวใด เจ้าฝันอยู่เต เจ้าฝันว่าจั่งใดก่อ
ฝันว่าเด็กน้อยแม่ญิงเพิ่นเข้ามาหาอยู่ในมุ้งพี้ เพิ่นมาตีขาแปะๆ จังซี้ บ่ เด็กน้อยแม่ญิงหั่น
อ๋อ
เขามาหาฮอดในมุ้งพี้ ว่าอันที่แรกเพิ่นบอกเลขอยู่ 130 ว่าซั่น ลองซื้อเบิ่งมันบ่ถืก ก็เลยบ่ซื้อ
บอก
วันนี้เพิ่นก็พวกเจ้เพิ่นฝันเพิ่นก็ถืก
130 เด็กน้อยแม่ญิง บอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
อีหลีบอกว่าซั่น มันก็พยักหน้าจังซี้
เอาเตียนมางวดนี้เด้
เทื่องานก็ซื้ออยู่ 130 ก็บ่ออก
มันต้องตามสามงวดจังค่อยนั่น
130 นอนอยู่นี่คืนแรกเลย
คืนแรกเลยบ่ค่ะ
เด็กน้อยแม่ญิง
เด็กน้อยแม่ญิงประมาณอายุ
ส่ำย่างได้ เว้าได้
พ่อเว้าได้นี่เนาะ ฝันเห็นเด็กน้อยมาบอก
เท่านั้นแล้ว
130 โอ้ บัดนี้อั่นเจ้าก็หูเมือเลย แต่ว่าเจ้ลาวฝันเห็นนั่น เด็กน้อยตกสานี่ แต่ว่าเจ้นี่ลาวนอนอยู่ข้างนี่ก็ฝันเห็นเด็กน้อยแม่ญิง แต่ลาวก็ว่าเด็กน้อยแม่ญิงคือกันล่ะว่านี่ อยู่ในสางนี่สองคน พี่น้องเอฟซีก็พิจารณาเอาเนาะ บัดนี้มื้อคืนนี่ฝันหยังบ่ก่อนที่สิย้าย
บ่
มิดซีรี
มิด
แต่ที่แน่ๆ คือเด็กน้อยมาบอก 130
แต่ว่าคืนก่อนเลขสิออก ฝันว่าอัน ฝันเห็นพระราชินีพุ้นเด้
บ่
ว่าได้ไปนั่งนบพระราชินีคนหลายหลาย บอกนำผัวอยู่ เอ้า คือฝันจังซี่ มื้อเลขออก แต่บ่ได้ซื้อเลข
บ่
บ่มีเงินซื้อก็เลยบ่ซื้อ แต่ฝันเห็นพระราชินีอีหลีนี่ นั่งรถเข็น
คันแม่นซื้อเจ้าสิถืกอยู่เนาะ ซื้อนำเจ้แล้วเนาะ
ก็เป็นคนบ่มักเลขนำ ก็เลยบ่ได้ใส่ใจ
แต่ที่แน่ๆ คือได้ 130
นำสองงวดแล้วบ่ออกก็เลย
ก็คิดว่าสินำบ่งวดนี่
นำต่อไปอยู่จักนิดจักหน่อย
โอ้ ก็น่าสิสมควรที่สินำอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เจ้ลาวก็ยังได้เนาะ หาเทื่อเพิ่นเหลือโตนเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ชื่อว่าจั่งใด
เล็ก
ชื่อเล็กเนาะ เจ้เล็ก ถ้าเกิดโทรไปนี่ก็สามารถคุยนำได้แม่นบ่ค่ะ
ก็อยู่นำเพิ่นนี่แหละ
แม่น เลขธูปเป็นตัวใด
มันคือหลายเลนจังซี่
จังวะ
เห็นแต่ข้างล่างสาม ข้างบนสองตัวจะแม่นเต๋อ
ข้างบนนั่นข่อยเห็นแล้วเป็น 5 กับ 9 แต่ว่า
ข้างล่างเป็น 3
ข้างล่างเป็น 3
แม่น
แม่มันนี่พี่น้อง 9953
ข้างล่างเป็น 3
เข้าเลขปู่ลึกลับเลยบัดทีนี้ ปู่ลึกลับ ให้มา 53 อยู่นี่อ้ายเล่ามาจุดธูปได้ 953 เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ พี่น้องเอฟซีฝากไว้ เอาพี่น้องเบิ่งเอาเองก็ได้ค่ะ ข้างล่างเป็น 3 ข้างบนเจ๊ตู่ดูไปแล้วกับเอฟซีเป็น 953